สวัสดีค่ะทุกคน พวกเราก็เดินทางกันต่อนะคะ ที่มาจากกินไอศกรีมกันแล้วเด้อจ้า ก็พากันมา teersalo กันต่อเด้อจ้า ทุกคน พากันเดินทางกันต่อจ้า เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ Teersalo นั่นเองจ้าทุกคน แม่กิฟก็มาฮอดแล้วนะจ้าเนาะ พ่อก็เอารถไปจอดจ้า ก็มีคนพาลูกพาหมาพาคนในครอบครัวเนาะจ้าเนาะ มากินมาดื่มกันจ้า ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นช่วงฤดูร้อนของประเทศ finland จ้าทุกคน มีคนมาเอารถมาจอดเยอะมากเลยค่ะทุกคน มีคนขับมอเตอร์ไซค์เนาะจ้าเนาะ อากาศดีดี เขาเจ้าก็พากันขับมอเตอร์ไซค์มากินมาดื่มจ้า เขาจะเป็นฤดูที่เขารอคอยมานานจ้าทุกคน เขาจะแฮปปี้มากเลยจ้า Teersalo จะห่างจากบ้านแม่กิฟเนาะค่ะเนาะ ประมาณ 31 กิโลเมตรเนาะจ้าเนาะ เขาก็เอาเรือมาจอดท่าเรือเนาะจ้าเนาะ แล้วเราก็ขึ้นไปกินอยู่ร้านอาหารกันค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบอากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็ต่างรอคอยเนาะจ้าเนาะ ก็มีคนขับสเก็ตสกีเนาะจ้าเนาะ มาขี่ขึ้นมาเล่นกันจ้า แล้วก็ขึ้นมากินข้าวมาดื่มเนาะจ้าเนาะ แม่กิฟก็ได้ถ่ายวิวสวยๆเนาะจ้าเนาะ ให้ทุกคนได้ดูจ้า บริเวณรอบๆเนาะจ้าเนาะ ก็เป็นร้านอาหารที่ไม่ค่อยใหญ่มากนักเนาะจ้าเนาะ กับมีหลากหลายเมนูจ้า มีเขาก็จัดโต๊ะจัดซุ้มจัดนู่นจัดนี่ไว้ต้อนรับแขกเนาะจ้าเนาะ เป็นอะไรที่ดีมากๆ ช่วงหน้าฮ้อนจ้าทุกคน คนฟินเขาก็มากินมาดื่มกันนี่จ้า คนหลายหลายเนาะจ้าเนาะ ช่วงที่เขาจัดคอนเสิร์ต คนจะเต็มเลยค่ะทุกคน เขาลูกหลานโหลนเหลนก็เอามานำจ้า มาพากันมากินมาดื่มกันจ้า จะเป็นบริเวณเนาะจ้าเนาะ แสดงคอนเสิร์ต จะเป็นเวทีแสดงคอนเสิร์ตเนาะจ้าเนาะ ช่วงฤดูร้อนจ้า ค่ะ Teersalo เนาะจ้าเนาะ แม่กิฟก็ได้เอาภาพสวยๆมาฝากทุกคนเนาะจ้าเนาะ เรือเขาเอามาจอดเต็มกันเลยค่ะทุกคน ช่วงหน้าฮ้อนเนาะจ้าเนาะ บางครั้งเนาะจ้าเนาะ แม่กิฟกับพ่อกับหนูอาริก็ขับเรือออกไปข้างนอกจ้า ฝั่งด้านเกาะด้านนู้นจ้าทุกคน เป็นอะไรที่ดีมากเลย ไปตกปลานะจ้าเนาะ จิบไวน์บนเรือเนาะจ้าเนาะ ช่วงฤดูร้อนจ้าทุกคน กะเป็นเรือเช่าก็มีจ้า หรือว่าเป็นเรือที่เขาเป็นเรือส่วนตัวก็มีจ้าทุกคนจ้า ก็สามารถเลือกใช้บริการได้เลยจ้า ตรงนี้จ้า ก็เหมือนกับบ้านเฮาละเนาะจ้าเนาะ ทุกคนเนาะ ค่ะ คลิปนี้เนาะจ้าเนาะ แม่กิฟก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะจ้าเนาะ แม่กิฟขอตัวไปทานข้าวก่อนจ้า คลิปนี้เนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่กิฟด้วยเด้อจ้า ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ